สวัสดีจ้า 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 สวัสดีพี่ๆทุกคนนะจ้า วันนี้มาพบกับน้องยูซี่อีกแล้วจ้า วันนี้น้องยูซี่มาในเกมกิเลนนะจ้า กิเลนกีใจกีไรกีเจน เออ ไม่รู้กี่อะไรก็คือกิเลนนั่นแหละ เออ มาดูซิว่าวันนี้กิเลนจะให้น้องยูซี่สักเท่าไหร่นะจ๊ะ น้องยูซี่มาในทุนที่ สามสิบบาทจ้า โอเค ไปค่ะ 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 เออ แตก J K และปีเสียมา โอ้โห อันนี้ทั้งหน้าไปเลยจ้า ช็อตนี้ห้าบาทห้าบาทไปสิ เออ ไปค่ะ ไปค่ะ เออ ปีเสียมาเป็นยังไง J มาหรือเปล่าแถวแรก J ไม่มา เสียดายจังเลย ไปค่ะ ไปค่ะ อื้อหือ ผักกาดมาไหม ผักกาดมาแล้วยังไงล่ะ เก้าบาท K มาหรือเปล่าแถวแรก แถวแรก K ไม่มา โอ้โห เอาถุงทองไปก่อนจ้า เออ ไปค่ะ โอ้โห ทั้ง K และสิบ ทั้งหน้าไปเลยสิจ้า ไปต่อด้วยผักกาดและ K จ้า เออ ไปค่ะโอ้โห scatter เข้ามาแล้วจ้า ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะจ๊ะ scatter เข้ามาแล้วจ้า ไปจ้า บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง และคูณหนึ่ง คูณหนึ่ง เป็นคูณสามนะจ๊ะ คูณสามนะจ๊ะ กับเจ็ดหมุนนะจ๊ะ ไปจ้า ฝากนะจ๊ะ คุณพี่และเพื่อนๆ my friend ทุกคนนะจ๊ะ อย่าลืมนะจ๊ะ ช่วยกันให้กำลังใจน้องยูซี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้น้องยูซี่ด้วยนะจ๊ะ เออ ไปค่ะ เออ สิบมาแตกเป็น Y มาสิ อือหือ Y สามตัวโอ้โห ถุงทองเป็นยังไงล่ะ คูณสิบ ช็อตนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า เออ ไม่ต่อหรอ ไม่ต่อหรอ โอเค เอารางวัล super mega ไปก่อนเลยจ้า สองร้อยสิบเจ็ดบาทจ้า เออ ไปจ้า โอ้โห กระตุก กระตุกหน่อยๆ มีความกระตุกหน่อยๆ เออ อ่ะ สิบ มาก่อนเลย K มาหรือเปล่าแถวสอง K ไม่มา โอ้โห อ่ะ อีกสามหมุนจะสามหมุนสุดท้าย ตอนนี้คูณสิบหกแล้วนะจ๊ะ คูณสิบหกกันไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โห อ่ะ หมุนสุดท้ายจะมาหรือเปล่า จะแตกหรือเปล่า เออ ก็ต้องแตกแหละ เออ เป็นยังไงล่ะ ช็อตนี้ แปดสิบเก้าบาท Q มาหรือเปล่าแถวสาม Q ไม่มาแตกสิบไปก่อนจ้ะ Q ไม่มาแตกสิบไปก่อน แล้วก็บวกหนึ่งนะ บวกหนึ่ง อีกบวกหนึ่งนะจ๊ะ เออ บวกหนึ่ง spin นะจ๊ะ ช็อตนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งบาท เออ อ่ะ หมุนสุดท้ายด้วยคูณยี่สิบสอง จะได้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้จ้ะคุณพี่จ๋า ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ รางวัล scatter รอบนี้ สามร้อยยี่สิบสี่ บาทจ้า มาปรับ bet กันหน่อยนะ ไปที่ bet ยี่สิบ บาทจ้ะ ไปที่ bet ยี่สิบ มาดูกันซิว่าจะได้สักเท่าไหร่นะ อย่าเพิ่งหมดก่อนนะ อย่าเพิ่งหมดก่อนนะจ๊ะ เออ ไปค่ะ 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 อื้อหือกระตุกหน่อยๆ อ่ะ แตก J มาก่อน แตก Q ต่อแล้วยังไงคะ เออ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ อื้อหือ มีความกระตุกนะคะ คุณพี่ มีความกระตุกเนอะ เน็ตไม่ค่อยจะดีนะคะ เออ อ่ะ แตก K และแตก Y มาต่อด้วย J เป็นยังไงล่ะ ช็อตนี้ เออ ต่อด้วยปีเสีย แตก Y มาสี่ตัว โอ้โห ครึ่งหน้าไปเลยจ้ะ สองร้อยสามสิบหก บาท ต่อด้วย J เออ สปี เอ้ย ปีเสียอะไรเนี่ย scatter จะเข้าหรือเปล่า โอ้โห ไม่เข้าก็แตกไปก่อน ไม่เข้าก็แตกไปก่อน อ่ะ ต้องเข้าแล้วแหละ ต้องเข้าแล้วแหละ ต้องเข้า โอ้โห มีเข้าหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ค่ะ เออ แตก J มาแล้วก็ Y ต่ออีกสามตัว ทั้ง K และ A ไปเลยสิจ้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท โอ้โห scatter มาแค่สองตัวเอง อือหือ คุณพี่และเพื่อนๆพอสอบ my friend ท่านไหนนะจ๊ะ ที่อยากจะเล่นเกมเว็บดีเว็บดังเว็บแตกหนักแจกจริงนะจ๊ะ scatter เข้าแล้วจ้า scatter เข้าแล้วจ้า เว็บนี้เขา scatter เข้าบ่อยมากเลยนะ รอบนี้มาหาตัวจ้า บวกสองบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งและคูณหนึ่งนะจ๊ะ scatter รอบนี้ สิบเอ็ด หมุนและคูณสองนะจ๊ะ เอออ่ะบวกมาอีกหนึ่งเป็นยังไงล่ะ เออ นะจ๊ะ เพื่อนเพื่อน my friend เอ่อ พี่ๆนะจ๊ะ พอสอท่านไหนนะจ๊ะ ที่ต้องการจะเล่นเว็บดีเว็บดังเว็บแตกหนักแจกจริงนะจ๊ะ แบบน้องยูซี่ต้องเว็บนี้เลยจ้ะ เลื่อนลงไปจ้ะ เลื่อนลงไปจ้ะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ เออ กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ แอดมินรอตอบอยู่จ้า ไปจ้า ไปจ้า ตอนนี้คูณสามแล้วจ้ะ เออ ไปค่ะ scatter รอบนี้จะได้กันสักเท่าไหร่ มาลุ้นกันค่ะ เออ แตก J มาก่อนช็อตนี้ อ่ะไปห้าบาท เอาไปห้าบาท อ่ะ คูณเจ็ดไปแล้วจ้า คูณเจ็ดไปแล้วนะ อีกเจ็ดหมุนค่ะ อีกเจ็ดหมุนจะได้สักเท่าไหร่ มาดูกันสิ อือหือ แต่คิวมาสิบจะมาหรือเปล่า สิบจะมาหรือเปล่า โอ้โห สิบไม่มา แต่ไม่เป็นไร เอาปีเสียไปก่อนจ้า ช็อตนี้ห้าสิบสี่บาท เออ อาเจไปก่อน อาช็อตนี้สิบเอ็ดบาทจ้า ต่อไหม ไม่ต่อหรอ ไม่ต่อหรอ อ่ะ คูณสิบสามไปแล้วจ้า คูณสิบสามและบวกมาอีกหนึ่งหมุนจ้ะ ตอนนี้เป็นห้าหมุนนะจ้า เออ แตกเจมายังไงล่ะ เจมายังไงล่ะ เออ ขอก้อนโตๆหนักๆหน่อยจี้ ขอก้อนโตๆหนักๆหน่อยจี้ แตก Y มาสองตัวจ้ะ โอ้โห เจรอบนี้มาเป็นยังไงล่ะ สองร้อยเจ็ดสิบสองบาทและ Y อีกห้าตัว โอ้โห ช็อตนี้หนึ่งร้อยสิบสี่คูณสิบเก้าไปเป็นยังไงล่ะ เออ คูณสิบเก้า โอ้โห มีความกระตุกอีกละ มีความกระตุกอีกละ คิดว่าจะได้อีกนะ รางวัล super mega ไปเลยจ้ะ ตอนนี้ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาท เออ ช็อตนี้เป็นยังไง เออ รางวัล super mega ไปเลยยังไงล่ะคะ เออ ไปค่ะอีกสองหมุน สองหมุน ตัวหมุนจะเพิ่มหรือเปล่า ตัวหมุนจะเพิ่มหรือเปล่า โอ้โห ไม่เพิ่ม ไม่เป็นไรค่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ scatter รอบนี้นะจ๊ะ สามพันสองร้อยสามสิบแปด บาทจ้า โอเค มาปรับ bet กันนะ ปรับ bet กันจ้ะ ไปที่ bet หนึ่งร้อย บาทจ้า เออ ไปจ้า นะจ๊ะ เว็บนี้เว็บเดียวเลยจ้ะที่น้องรู้สึกว่าเล่นแล้ว เออ scatter เขาเข้าบ่อย เว็บแตกหนักแจกจริงจริงๆเลยอะเออ ต้องเว็บนี้เท่านั้นเลยนะจ๊ะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะจ๊ะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะ scatter อีกหนึ่งตัวจะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า จะมาหรือเปล่า โอ้โห ไม่มาแตกผักกาดไปก่อน อะ อะ ต้องมาแล้วแหละ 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 โอ้โห ไม่มายังไม่มาจ้ะคุณพี่ไม่เป็นไร รอลุ้นต่อไปได้เลยจ้ะ โอเค นะจ๊ะ อืม อย่าลืมเข้ามาร่วมกันพูดคุยร่วมกันทำกิจทำกิจกรรมกันด้วยนะจ๊ะ กติกาง่ายๆนิดเดียวจ้ะคุณพี่จ๋า เออ นะจ๊ะ ไปร่วมกันทำกิจกรรมกันด้วยนะ อย่าลืมนะ เพื่อรับเครดิตฟรีจ้า เออไปค่ะ โอ้โห scatter เข้าอีกแล้วจ้า bet หนึ่งร้อยต้องปังแล้วปะ โอ้โห คูณสามตัวไปเลยสิจ้า บวกไปอีกสอง โอเค บวกสองคูณหนึ่งคูณสองคูณสามเป็นคูณสี่จากกระเจ็ดหมุน คูณทีละสี่คูณทีละสี่ต้องเลิศแล้วแหละ ต้องเลิศแล้วแหละ เออ ปี่เสียไปก่อนเลยจ้าร้อยยี่สิบบาทเป็นยังไง เออ ไปค่ะ ตอนนี้จากหนึ่งเป็นห้าเป็นยังไง คุณพี่ค่ะ เออ แล้วก็บวกอีกหนึ่ง free spin นะจ๊ะ อีกหนึ่ง spin นะจ๊ะ เออ แต่คิวไปค่ะ แต่คิวแล้วยังไงต่อ ต้องต่อแล้วนะ ต้องต่อแล้วนะ โอ้โห เอ เป็นยังไงล่ะ อืมหกสิบคูณเก้าไปเลย เออ โอ้โห สิบแถวสามไม่มาเสียดายจริงๆ สิบแทบทั้งหน้าเลยนะเนี่ย เออ เสียดายจังเลยอ่ะคูณสิบสามไปแล้วจ้ะอีกสองหมุน สองหมุน อืม แต่ถุงทองห้าสิบบาทคูณสิบสามคูณสิบสามเป็นหกร้อยห้าสิบแต่ เค ยี่สิบคูณสิบเป็นสามร้อยสี่สิบและต่อด้วย Y ช็อตนี้ โอ้โห สี่ร้อยแปดสิบคูณยี่สิบเอ็ดเป็นหนึ่งหมื่นคุณพี่ค่ะเป็นหนึ่งหมื่นไปแล้วจ้า โอ้โห คูณยี่สิบห้าไปแล้วอะต้องคูณต่อคูณต่อคูณยี่สิบเก้าไปแล้วจ้ะ โอ้โห คูณยี่สิบเก้าไปแล้วยังไงต่อล่ะจ๊ะ ก็คูณสามสิบสามไปต่อเลยสิจ๊ะ โอ้โหช็อตนี้ไม่แตกต่อ โอ้โห แค่รอบนี้นะจ๊ะ ได้ไปเลยจ้ะรางวัล super mega สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท โอ้โห สุดปังไม่ไหวหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้าย โอ้โห ไม่แตกวายมาเสียดายนะ เวลาวายมาแล้วไม่แตกนี่รู้สึกเสียดายมากเลย โอเค scatter รอบนี้สุดปังมากเลย สุดปังปุริเย่มากเลยค่ะ อืม ไปค่ะ ไปค่ะ ไป อือหือ scatter ต้องเข้าอีกแล้วแหละ scatter ต้องเข้าอีกแล้ว โอ้โหโอเคช็อตนี้มาแทบทั้งหน้าเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เออ ไปค่ะ อือหือ เสียดายจังเลย โอ้โห โอ้โห ไปค่ะ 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 ไป ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอ้โห มีความกระตุกเหลือเกิน วันนี้รู้สึกว่ากระตุกกระตุกกระตักเหลือเกินจ้ะคุณพี่จ๋า เน็ตน้องไม่ค่อยดีนะจ๊ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยยังไงก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ โควิดเริ่มระบาดหนักอีกแล้วนะจ๊ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ เออ อย่าปล่อยปละละเลยประมาทตัวเองกันนะจ๊ะ เออ ไปจ้ะ ไปจ้ะ เออหือ scatter จะเข้าอีกเมื่อไหร่เนี่ย อยากให้ scatter เข้าอีกง่า มาสิ มาสิ <laughs> โอ้โห เป็นยังไงล่ะจ๊ะ มาตามคำสั่งพูดปุ๊บมาปั๊บอีกแล้ว พูดปั๊บมาปุ๊บอีกละ เป็นยังไงล่ะจ๊ะ เออ เว็บนี้แหละสุดๆเลยจ้า สิบหมุนและคูณสองไปเลยนะจ๊ะ รอบนี้จะได้สักเท่าไหร่ มาดูกันสิ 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 เออ มาสักหน่อย มาสักหน่อย แตกหนักๆ เดี๋ยวจะหยุดแล้ว โอ้โห ช็อตนี้ หกร้อยหกสิบ โอ้โห เสียดายตรงที่คูณหนึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรต่อด้วยคูณสาม อื้อหือ แตกวายมาแล้วยังไงต่อ โอ้โห ทั้งหน้า หกร้อยหกสิบ คูณห้า เป็น สามพันสามร้อย บาท เป็นยังไงล่ะช็อตนี้ โอ้โห วันนี้ไปเรื่อยๆ บอกแล้วว่าไปเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ เอานิดเอาหน่อยยังไงก็เอาค่ะ เออ แต่แตกหนักเหลือเกินวันนี้ก็คือเกินเป้าหมายแล้ว รู้สึกว่าแบบ โอ้โห สุดปังอีกแล้วอ่ะ จริงๆตั้งไว้ว่าแบบวันนี้เอาเป้าสักแค่ สองหมื่น ก็พอ มาในทุนน้อยๆอ่ะ เออ แต่ไม่คิดว่าจะมาถึง สี่หมื่น แล้วนะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยอีกหกหมุน โอ้โห หกหมุนสุดท้ายนี้ต้องหยุดแล้วล่ะค่ะ ต้องหยุดแล้วล่ะค่ะ รู้สึกว่ามันเกินเป้าหมายแล้ว เดี๋ยวจะร่อยหรออีกไม่ได้นะ เออ เราอย่ามีกิเลสเยอะเนาะ เราเล่นกิเลนเราอย่าอย่ามีกิเลสเยอะจ้า เราเล่นตามกิเลนเนาะ เออ อะโอเค รางวัล super mega ห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทจ้า ช็อตนี้อะไปอีกห้าหมุนค่ะ อีกห้าหมุนสุดท้ายด้วยคูณสิบเจ็ดจ้ะ โอ้โห บวกหนึ่งบวกหนึ่งมาเป็นยังไงจ้า เป็นหกหมุนไปเลยจ้า เออ อะ แตกสิบมาแล้วยังไงต่อคะ คูณสิบเจ็ดเป็นสามร้อยสี่สิบ บาท อืม ไม่ต่อ อ่ะ ตอนนี้คูณสิบเก้าไปแล้วจ้ะ โอ้โห บวกมาอีกแล้ว บวกมาอีกแล้ว เมื่อไหร่จะได้หมดเนี่ย เมื่อไหร่จะได้หมดเนี่ย เออ แจกเหลือเกิน แจกเหลือเกินนะเว็บนี้เนี่ย ถุงทองมาหรือเปล่าแถวแรก โอ้โห ถุงทองมาช็อตนี้เป็นยังไงล่ะจ้า หนึ่งร้อยคูณยี่สิบเอ็ด สองพันหนึ่งร้อยไปสิจ้า แตกปีเสียมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ และ Y กับสามตัว โอ้โห J และ K มา โอ้โห สุดปังมีไหว แล้วก็ Y แตกมาอีก โอ้โห ทั้งหน้าเลยค่ะ สิบ และ Q อืม คูณยี่สิบเจ็ด ไปแล้วจ้ะคุณพี่ คูณยี่สิบเก้า ไปแล้วจ้ะ คูณยี่สิบเก้า ไปแล้วจ้ะ รางวัล super mega หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจ้า ช็อตนี้ โอ้โห ยังเหลืออีกตั้งสี่หมุนคุณพี่จ้ะ คุณพี่จ้ะ เหลืออีกตั้งสี่หมุนนะจ๊ะ เกินเป้าหมายไปแล้วจ้ะ กิเลนกีใจกีไลกีเจน เออ นะจ๊ะ อือหือ ไปเลยจ้ะ อ่ะ หมุนสุดท้าย แตกสักนิดไหม ไม่แตก โอเค ไม่เป็นไร เพราะเกินเป้าหมายไปเยอะมากแล้วจ้ะ เออ สองสามเท่านะ สองสามเท่าของเป้าหมายเลยแหละ เออ โอเค สำหรับกิเลนวันนี้นะจ๊ะ เล่นไม่มาก เล่นเบาๆ เออ ยังอยู่ที่เบ็ดหนึ่งร้อยอยู่เลยคุณพี่ ดูสิ แต่งมาให้น้องตั้งหก หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาท แล้วจากทุน สามสิบ บาทเองนะคะ เออ กิเลนกีใจ กีไลกีเจนนะคะ พาแบบเป็นกิเลสเหลือเกิน รู้สึกแบบใจก็อยากจะเล่นต่อ แต่ว่าเออพอดีกว่า เดี๋ยวจะร่อยหรอเนาะ เออ เราอย่ามีกิเลสมากเกินไปนะจ๊ะ พอประมาณ พอประมาณนะจ๊ะ โอเค นะจ๊ะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ น้องยูซี่ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย